หนุ่มคนนี้ก็คือหนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ใช่ไหมคุณผู้ชมที่ก่อนหน้านี้เขาอะปักหมุดอยู่วิกหมอชิดใช่ไหมแล้วก่อนหน้านั้นนะครับเขาก็ได้แบบว่าโบกมือลาวิกหมอชิดนะครับแล้วก็ปักหมุดเป็นนักแสดงอิสระแฟนๆก็ลุ้นว่าละครของหนุ่มบิ๊กเอ็มหลังจากปักหมุดเป็นนักแสดงอิสระจะประเดิมกับค่ายไหนช่องไหนแล้วก็จะแสดงกับใครใช่ไหมแล้วก่อนหน้านั้นนะครับถ้าใครจำได้นะมีการแบบว่าจับตาว่าเมื่อหนุ่มบิ๊กเอ็มแล้วก็เธอคนนี้ได้
ค่ะ อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
follow กันหรือว่าคู่นี้จะได้ละครด้วยกันนะครับล่าสุดนะคุณผู้ชมแว่วว่านะครับคู่นี้นะจะร่วมงานกันจริงๆนั่นคือหนุ่มบิ๊กเอ็มกับสาวคนนี้คือสาวเดียร์น่าคุณผู้ชม
อืม อ่ะ นี่
และแววว่าจะเป็นละครฟอร์มยักษ์นะเราบอกว่าเราแววนะคุณผู้ชมว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์ชื่อเรื่องว่าสาปภูลังกานะครับทางช่องโมโนนั่นเองคุณผู้ชมบอกเลยว่าแค่ชื่อเรื่องบอกเลยว่าปังมาก
อืม น่าดูนะชื่อเรื่องถือว่าน่า
สมราคาฟอร์มยักษ์แน่นอนนะซึ่งแฟนๆก็อยากรู้ว่าแล้วสาวเดียร์น่ามาเล่นได้ไงใช่ไหมซึ่งสาวเดียร์น่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เธอก็ปักหมุดเป็นนักแสดงอิสระแล้วเช่นกันนะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะบอกเลยว่าคู่นี้มาเจอกันอ่ะปังแน่นอนเพราะว่าทางบิ๊กเอ็มแล้วก็เดียร์น่าเนี่ยเป็นนักแสดงคุณภาพแล้วก็แฟน่ๆก็รอติดตามผลงานของทั้งคู่นะส่วนภาพ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ก็ฝีมือใช
fitting นะครับจะออกมาเมื่อไหร่แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
อืม
ติดตามกันได้นะครับที่ daradaily นะครับเราไม่พลาดจะนำภาพแล้วก็อัปเดตนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ฟังแล้วก็ได้ดูกันอย่างแน่นอนแต่เชื่อว่าคู่นี้เป็นเคมีใหม่นะ
ใช่เคมีใหม่
ที่ทุกคนรอคอยนะติดตามกันได้นะครับกับละครเรื่องนี้สาปภูลังกาโอ
นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องแรกของทั้งเดียร์น่ากับบิ๊กเอ็มเลยไหมพี่ต้น
้ ใช่ใช่ก็คือตอนที่มีข่าวก็คือบิ๊กเอ็มเขาก็จะมีละครเรื่องสองเรื่องใช่ไหมกับช่องโมโนแล้วก็ทางช่อง8
อ่า อ่าค่ะ
ซึ่งสาวเดียร์น่าก็มีตอนนี้คือมีละครกับทางช่องวันอยู่
อ๋อ
แล้วก็มาอาจจะเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอง
อื
แต่ละคนมีละครสองเรื่องไงอิสระก็ปังนะ
ม นี่ขนาด ใช่พอออกมาเป็นอิสระก็คือปังเลยแถมจริงๆการเป็นอิสระมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่อย่างหนึ่งที่เราเห็นก็คือได้ร่วมงานกับนักแสดงที่เรายังไม่เคยเห็นเขามาเจอกันอย่างเดียร์น่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นนางเอกช่องเจ็ดเอ้ยช่องสามมาก่อนส่วนบิ๊กเอ็มก็เป็นพระเอกช่องเจ็ดมาก่อนมันก็เลยเหมือนที่พี่ต้นบอกว่าเป็นเคมีใหม่ซึ่งมันก็น่าดูเหมือนกันว่าเอ๊ะ
แล้วก็มาเจอกันเนาะ
ใช่มาเจอกันแล้วมาเราก็เริ่มอยากรู้แล้วเฮ้ยละครเรื่องนี้จริงใช่ไหมหรืออะไรยังไงแบบ
ก็ต้องรอแบบว่าภาพ fitting อย่างเป็นทางการเลยคุณผู้ชมเนี่ยก็ติดตามกันได้นะครับเราแบบว่าถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวนะครับติดตามได้นะครับที่
เออ
daradaily นะครับ
ใช่ค่ะ
Okay.